โอ้โหกูกินนี่ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bao souk indy พี่น้อง มื้อนี้สิไปขนมันซอยหนองทรายคือเก่าเนาะแต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวสิมา ถ่ายอัปเดตถนนหนทางให้เบิ่งก่อนพี่น้องเพราะว่า หลังจากมอบงบสิบล้านให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ซื้อหินซื้อปูนมาเฮ็ดต่อพี่น้อง ซื้ออันได้ปูนประมาณสี่สิบสอบนี่แหละแล้วก็หินทราย เพิ่นสิพากันเฮ็ดต่อคือเก่า อินดี้ก็มาบ่ จ้ะเดี๋ยวเราสิพามาเบิ่งมาอัปเดตเบิ่งเนาะพี่น้อง เพราะว่า อันจะเฮ็ดได้ฮอดมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นเนาะเป็นมื้ออื่นเป็นมื้อสุดท้ายพี่น้อง ว่าเพลงนี้มันติดลิขสิทธิ์บ่เฮ้ย โอ้ หินกับทรายมันสิเบิดเลยนี่เนาะยังน้อยเดียวนะพี่น้อง ได้ปูนมาอีกสี่สิบกระสอบเนาะเมื่อวานนี้พอเราสั่ง กับหินกับทรายแหน่ พอดีเบิดก็น่าจะฮอดแต่ อันนี้เนาะ หน้าเรือน พ่อเกิง อ่าวันนี้มาเฮ็ดซอยบ่นี่หมอนี่
มาเบิ่งคนงาน
มาเบิ่งคนงาน
ไผยืนไผบ่ยืน นะ
อีแจนนี่มันยืนให้มันนี่นะ <laughs> เด้อพี่น้องก็ฮอดแถวนี้แล้วเนาะถนนถนนเฮาก็ได้ จักสอบนี่สมนี่เศร้า เศร้าเลยเนาะ เศร้าบาทเดียวเลย พอดีหอบเสาก็พอดีแล้ว เบิดปูนน่าจะฮอดแต่แถวนี้เนาะฮอดแต่หน้าเฮือนลุงเกิง พอดีเบิดเลย ยังจักสอบบ่นี่ปูนถึงบ่เศร้า ยังเศร้าบ่ แสดงว่ามื้ออื่นเฮ็ดน้อยเดียวเนาะ เฮ็ดร่วมกันในมื้ออื่น
กินกับมันยังมาบ่ทันตัวยินเลยนะ
บ่สุดบ้านซ้ำพี่น้องเอ้ยปีหน้าเนาะ จังต่อ เอฟ ซี เพิ่นว่ามีบางคนว่าเอ้าคือบ่เฮ็ดให้มันสุดเลยเพิ่นว่า ยังน้อยเดียว น้อยเดียวนี่ก็ สี่ห้าหมื่น บาทไปได้พี่น้อง อาอยู่ไสมาเนาะมันเบิดคนให้แล้วนะก็เลยว่า ปิดทับเลยซะ เพราะว่าอันนี้มันเบิดแต่เนาะพี่น้อง ถ้ามีคนสิสปอนเซอร์ใหญ่ๆมากก็ทักมาหลายเด้อซั่นพี่น้อง พอดีให้มันสุดเลย อีกอย่างหนึ่งคือเวลามันยาวเนาะพี่น้องเป็นเดือนนะก็สิแล้ว เดือนหนึ่งพอดีไอ้พ่อใหญ่นี่อยู่จูหนึ่งคือมาเฮ็ดน้ำกันพ่อใหญ่นะ
เป็นแบบอย่างนี้
<laughs> บ่ฮอดหน้าเพิ่นสำเนาะแต่อีตนเพิ่น <laughs> เออ ฮอดจังได้มันเบิดเงินแหละเงินมันเบิดแล้วเฮ็ดจังไดนี่อยากให้มันสุดอยู่อย่างน้อยเดียวนี่ยังบ่หลาย <laughs> ยังบ่หลายนี่ก็สี่ห้าหมื่นอยู่ดอกนี่ก็ได้สามสิสุดนี่นะเดี๋ยวพี่น้องถนนเฮายังประมาณส่ำนี้เนาะก็สุดก็สุดบันใหญ่ฮอดส่ำหันฮอดประมาณส่ำบอนมาเห็นบ่บอนมานะก็พอดีสุดบันใหญ่เลยแล้วก็ไปต่อบันน้อยเนาะปีหน้าคาดว่าอันตัวเฮาสั่งมาใหม่นะจะฮอดประมาณแถวแถวแถวๆนี้แหละพี่น้องแถวบ้านใหม่พอดีฮอดหน้าเฮือนพอเกิงเนาะยังอีกน้อยหนึ่งคือหน้าเฮือนหลังนี่เนาะ เอฟ ซี เอิ้นว่าโอ้ยเฮ็ดให้มันสุดก็บ่เนาะย้านอันอีกสองสามหลังน้อยใจนะบ่ฮอดบ้านเขาเจ้ามันเงินมันหลายหลายพี่น้องเฮ็ดมาส่ำนี้นะสองสามหมื่นบาทเนาะขนาดบ่าวสุเอาเงินมาให้สิบล้านเมื่อวานนี่หมื่นกว่าบาทก็ยังได้น้อยหนึ่งเนาะมันได้น้อยหนึ่งพี่น้องมันแพงปูนมันแพงหินมันแพงมันก็ได้หลายน้อยแต่ว่าคันได้ตื้มสมมติว่าคันให้มันสุดบาทนี่ก็ประมาณเหลืองบเนาะเดี๋ยวสิประมาณให้เด้อพี่น้องเท่าใดมันสิสุดประมาณเอาสามหมื่นสองหมื่นเนาะสองหมื่นบาทคันซั่วๆก็สามหมื่นเลยซะพี่น้องประมาณอีกสามหมื่นบาทเนาะหรือว่าประมาณอ่าแปดเก้าร้อยเหรียญกว่ามันสิสุดเพราะว่าอันยังอีกสาวสอบมันก็ยาวเติบเด้ฮอดประมาณนี้ฮอดประมาณนี้ดอกวันคนยืนนี่แหละก็ไม่เฮ็ดอิหยังนี่พอเกิงขี้ไฟบ่หรืออิหยังขี้ไฟบ่อ้อขี้ไฟแล้วคักเว้ยไม้ไผ่เฮาก็ตัดมาเองเด้อพี่น้องหอบซองนะนี่บ่ได้บ่หลายก็นำมาใหม่พอดีพอเลยเนาะ พอดีฮอดบ่อนที่เฮ็ดคอนเทนต์พี่น้อง <laughs> คอนเทนต์บ่าวน้อยกับน้องอาเนาะ หัวซักลงขี้ตมบ่อนนี้ละ จะได้บ่เอาโทรศัพท์มานำจะให้เบิ่ง <laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์หัวซักขี้ตม อันนี้เป็นหน้าซาวตีบบ่ฮอดซ้ำหน้าซาวตีบนี่ โอ้ อันนี้เป็นคุ้มอิหยังนี่ ว่าที่คุ้มโคก ป้า โคกแต่นี่ โคกแต่ข้าวตะกี้ <laughs> มันฝังลงพี่น้อง นี่ก็มีหากไม้นำนี่ โอ้อยู่นี่มีโคกพี่น้อง บัดควัดดินออกแล้วมีโคก เห็นบ่ โคกอยู่ข้างทางเลย <laughs> โคกตะกี้แต่ก่อนผู้ใดนี่พี่น้องเอ้ย โคกหม้องผู้ใดเคยเห็นเนี่ย ปาติโตขุดจั่งใดเนาะสิขุดออกเบิด <laughs> โคกหม้องพอดีข้างทางเลย กกลำไยตัวนี้ก็ได้ตัดเนาะ ตัดออก กกลำไยซาวตีบ แล้วก็ลักโคงลักขัว บ่สุดบ้านซ้ำพี่น้องเอ้ย จะได้หลายเนาะ มันใช้เงินหลาย ผู้ใดผู้ใหญ่ใจดีอยาก อันโปะมาก็ทักมาได้เลยพี่น้อง แต่ว่าอันนั้นเราปิดลับแหละคัน แต่ว่าเทื่อแบบว่าเพิ่นอยากมีคนโปะมาเนาะ อ๋อถือไม้ปอกปอกปอก คนพาพาคนมัดมัดพี่น้องเขาเจ้าก็มัดนำ มัดสานตะแกรงมันเนาะ นี่ สานไปนำมัดไปนำ
ไปทางไหนอยู่ ไปเบื้องหน้านะกูเห็นมันกูมาแต่คำหากูหลอกมัน หน้าใช่ไหมวะ บ่ หน้าหัวแซงดู หน้าหวยวะ แซงเออ แซงหวยเนาะ แซงหวยแซงหวยหน้าสว่างนะ มันเข้าไปมาหัน
ไฟจะได้ไฟเนี่ยก็
ตื้อ
ไฟไฟเนี่ยได้ไฟไฟนะ
เอาใส่น้ำก็ตื้อ
กวบมันเลย
บ่นะใส่น้ำยังไง
หมดหมดได้ไฟ
อืม
เลยเฮ้ย
หอดมาได้
มันสิไก่น้ำยังตัวนี้อันที่ที่โพดอันนี้มันหนีบ่เตา
<laughs>
ค่ะ แม่ย่อยลงใบอันนั้นใบ กบเปลือก อ่าตรงนั้นใส่จริงๆ
มันผ่าครึ่งมันก็แสบ ถ้าตรงได้
ยังบ่อนไฟบัดนี้
เออก็ว่ามี
บ่แซ่บตึงได้เดียวหันแหละ
ตึงแรกก็แสบไม่ดอก
ตึงได้ก็บ่แสบมีดิ
มันบ่เข้ามันนัวเนาะ
มีดิปนกันแน่
เอามาก่อยมันนัวอะไรไม่ดอกมันเป็นกรุกกริกนะ
ตึงนะว่าไข่มดแดง
ตึงแล้วเลยนะ
เออเรื่องไข่บแดงเดี๋ยวนี้มันผ่าครึ่งก็มีแสบ
อืม
ตรงแน่ดิแน่
แบบตึงแน่รีบแน่ผสมกันหันแซ่
ถ้าตึง ถ้าตึงสุดๆน่ะ
ขอยว่าตึงหลายให้มันบ่แซ่บเพราะว่ามันจางเนาะ
ตึงหลาย
เออแบบว่ามันเฮาเฮาอันนั้นมันบ่นัวคือจังบ่นัวนะ
มันบ่เข้ากันเนาะ
อืม
อืมมันบ่เข้ากัน
<laughs>
ตัวน้อยเห็นผ้าเขาพี่เขา
คันตึงหั้นเอาไปไปต้มกับใส่ปลาใส่หยังหั้นใส่อยู่
เออไปต้มแม่นแกงแม่นตื่น
ไปซื่อๆนี่อยู่แถวนี่นี่
ใส่ตุก
ตึงแล้วบ่
เสียแผลบ่หันตึง
มกใส่ปลาให้แม่นต้มไก่ใส่ไข่บดแดงเฮ้ยสมาเส
ตึงกับตึงผ้ากันนั่นแหละพอดีแสะ ใส่บักเครื่องอันยังแซ่บต้มไก่
มาเห็นต้องไก่ถ้าต้มไข่
ต้มไก่ใส่ไข่มดแดง
ไผสิบ่ใส่
ก็แซ่บแต่ว่า
บอกว่ามันแซ่บ แซ่บแต่ว่าหมอนจะบอกจังได
<laughs>
ต้มปลาต้มไก่ใส่ไข่หมูแดงมันก็แซ่บแต่ว่าเฮ้ย อันนี้
เห็นแต่ทางใต้นี่เด้ปีนั้นข่อยไปพุทธพัดผู้ไปกินอยู่บ้านเพื่อนกิโลโต
ทางเหนือเฮาก็ต้มคือกันหั่นแหละค่ะมันมี
ถ้าต้มไก่ใส่ไข่มดแดงพอเราติดใจพากันมาเฮ็ดเขาบ่เคยจักเทื่อได้ไม่ดอกต้มไก่
ใส่เพื่อนซุปก็ยังแซ่บ แม่นแต่ว่า
ใส่เพื่อนทุกกระแซ่บกัน
เออ
เออ
บอกให้ตำมันขับ
โอ้ยว่าว่าเมื่อสิเฮ็ดเด้เขาว่า
บอกแต่แนวมันขับมันขับเลย
ก็ก็สิคือต้มปลาใส่ไข่มดใส่ไข่มดแดงหั้นแหล้วเนาะ
ต้มแต่ปลา หม้อก็บ่ได้ใส่ทุกเทื่ออีก
นี่พี่น้องใส่อันนี้นำ เหล็กวายเมตรเราใส่แทนเอ่อไม้ไผ่เราใส่แทนเหล็กวายเมตรพี่น้อง อ๋อต่อเป็นทางยาวเลย ภาพประวัติศาสตร์กำลังจะหายไป หนทาง แค่นี้รู้สึกว่าบางบาง เล็กน้อยก็สุกแล้วเด็กน้อยนี่พี่น้อง คน คน เอ้าเอ้า สุกเลาะยังสุกถอยหลังให้ <laughs> โอ้แข็งแห้งเด้อหมอนี่เอ้า เอ้อ คักเว้ย แข็งแห้งคักขนาด อะไร ซี พี เอ้าวันนี้มันได้ยินเสียงเพลงแท้ เอ้า เอ้ยมันติดลิขสิทธิ์เว้ย <laughs> สิย่างมาถ่ายเบื้องนี่ก็ติดลิขสิทธิ์ตำแหน่เนี่ย เพลงมันลังโพด เอ้อ เยี่ยม <laughs> เกือบโบกจักไปอยู่ไสเบิดบัดนี้ เกือบโบกเฮาพี่น้องเอ้ยแม่นบ่เหลือจักคู่บ่จัก เฮ็ดปีหน้านี่ ปีหน้าก็ต่ออีกหน่อยหนึ่ง ปีหน้าสิบ่ได้บ่ ยาวๆเติบเนาะ อดเอาแหละพี่น้องผู้ใดบ่ทันฮอดก็เนาะ <laughs> อย่าฟ้าวน้อยใจไปเนาะ คือยังอีกยาว ให้มันแล้วบัดเดียวมันก็บ่ได้เนาะเพราะว่างบเรามันบ่มี เรียบร้อยทางแบบนี้หายไปแล้วเด้อ ยังอีกบ่น้อยจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องปีหน้าเนาะ ปีหน้าปีใน ฝากคือเก่า คนละเล็กคนละน้อยเนาะเดี๋ยวมาต่อ ปีหน้าก็ประมาณเดือนสิบเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนาะส่ำเก่าหั้นแหละสิเริ่มเฮ็ดต่อ พอดีแล้วนาปีแล้วก็ต่ออีกเทื่อหนึ่งเนาะ แล้วนาปีได้ขายข้าวแล้วก็เก็บเงินกันอีก อ่าเริ่มต้นก็สิเก็บเงินอันเก็บเงินชาวบ้านที่ได้ร่วมกันก่อนเนาะพี่น้อง แต่ละปีก็ได้ จั่งว่าคันได้งบจาก F ส่ง FC มาเติมเราก็จั่งมาเติมกันหั้นนะ เฮ็ดแบบเก่าว่าซั้นซะพี่น้อง เฮ็ดแบบปีนี้แหละ เฮ็ดไปทีละปีจนกว่ามันสิสำเร็จเนาะปีนี้ก็เกินคาดหมายแรงพี่น้อง คิดบ่คิดว่าสิได้มายาวฮอดพี้ซะแหมทำอิฐนะคิดว่าสิได้ส่ำครึ่งบ้านก็เอาแล้วคิดว่า อันนี้ มีแบบว่าคนสมทบทุนมาหลายนะร่วมกัน มันก็เลยได้ยาวมาฮอดพี้พี่น้อง เผลอๆได้สุดบ้านนี่ป๊าดคือสิแบบคักเลย อืม อือฮึ อ่ะมาเบิ่งบ่อนสวนนำนะพี่น้องคันเสียงเพลงดังก็สิปิดคลิปเลยซะ แต่เสียงเพลงมันดัง เสียงเพลงมันดังดัง อีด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 อยู่ น่าจะบ่ติดดอกเนาะเพลงอันนี้เนาะ นกขันกูนกขันกูนี่มันก็ดังอยู่ได้นี่นะ เกี่ยง อะ <laughs> ใจเย็นจานใจเย็น <laughs>
ทุกอะหัวแห่บ่มีทุกเฮงเฮ็ดเล่นอยู่ น่าเกลียดมากเพราะ
ไป พี่น้องเอ้ย ขาแห่แห่กับพัฒนามะ ไปทุกคนคลิปนี้เราก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อ อัปเดตให้เบิ่งเนาะ ไปทีละน้อยทีละน้อยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิได้ยาวไปเติบจักยี่สิบเมตรนี่แหละ มื้ออื่นก็ยังอีกยี่สิบสอบก็ไปอีกยี่สิบเมตร ก็พอดีจุบเนาะ ทางยอดเงินที่ได้มา เดี๋ยวเราก็มื้ออื่นแม่นเฮ็ดร่วมกันเบิดทุกคนเนาะพี่น้อง เบิดบ้านมาเฮ็ดร่วมกันสี่ยี่สิบกระสอบ ยี่สิบกระสอบที่เหลือมันเฮ็ดร่วมกันเบิดเพราะว่า มันแบ่งกันเฮ็ดครบมื้อครบวันแล้วเนาะพี่น้องเขาเจ้าจะมาร่วมกัน ก็คือตอนนี้หั้นเพิ่นเฮ็ดแบบแยกกันเป็นสองกลุ่มเนาะพี่น้อง กลุ่มหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดสองมื้อแล้วก็ผลัดกันมาเฮ็ดอีกกลุ่มหนึ่ง ต่อสองมื้อจั่งซี้นะพอดี มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายของกลุ่มที่สองแล้วเนาะพี่น้อง มื้ออื่นมันก็เหลือปูนอีกยี่สิบกระสอบซึ่งมันแบบ คันสิให้จุหนึ่งมาเฮ็ดมันก็อันนั้นหั้นนะก็เลยว่าร่วมกันว่าเฮ็ดเบิดซุคนเนาะ ร่วมกันเฮ็ดบาดเดียวให้มันแล้วเลยมื้ออื่น เดี๋ยวเราสิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง บัดแล้วบัดหยังก็ จั่งสิขอบคุณเนาะขอบคุณ ผู้ที่เพิ่นฝากเงินมาหั้นแหละเนาะ เอฟ ซี ซุผู้ซุคน ทั้งที่สมทบทุนกันมาว่าสิน้อยหรือหลายพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิอ่านสู่ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่ามีผู้ใดแหน่ฝากมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันอ่านรายชื่อนี่ยาวคักพี่น้องเพราะว่าหลายคนแรงเนาะ เพิ่นฝากมาไป สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวสุขคนดีๆนะพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย <laughs>